ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยนะคะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลค่ะเป็นประจำนะคะในวันนี้ที่เราจะร่วมพูดคุยกันกับศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ชัยยาค่ะ
สวัสดีครับคุณยาตาวีมีครับขออนุญาตเรียกคุณยาตานะในช่วงรายการครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ ค่ะวันนี้เราก็ร่วมพูดคุยกันเรื่องราวเกี่ยวกับที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางก่อนหน้านั้นจะเป็นเรื่องของครม.ที่ได้เข้าร่วมครม.ไปแล้วก็มีนโยบายหลากหลาย
ใช่ครับเมื่อวันจันทร์
ใช่มีนโยบายหลากหลายออกมาเลยนะคะที่ได้มีการอนุมัติไปนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องที่ท่านได้ไปเยือนในประเทศจีนเอ่ยหรือว่าก็ซาอุเอ่ยใช่ไหมคะอาจารย์คะค่ะ
ใช่ครับ
ในส่วนนี้เป็นยังไงคะ
แล้วก็เรื่องที่สองก็คงต้องพูดยาวนิดนึงเนี่ยนะครับเพราะว่าสังคมโลกก็ค่อนข้างจะวิตกกังวล โดยเฉพาะยิ่งสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มฮามาสเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของสภาวะน้ำท่วมแล้วก็ในเรื่องของเทศกาลกินเจปิดท้าย
ค่ะอาจารย์
มาเริ่มต้นกันด้วยท่านนายกรัฐมนตรีนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่ท่านก็ชีพจรลงเท้านะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านก็เดินทางไปทั้งฮ่องกงทั้งบรูไน ทั้งมาเลเซียแล้วก็สิงคโปร์นะครับแล้วก็เรียกว่าเดินทางตลอดเลยนะหลังจากเดินทางไปอเมริกาไปประชุมที่สมัชชาสหประชาชาติที่มหานครนิวยอร์กกลับมาก็เดินทางตลอดเลยเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็สัปดาห์นี้หลังจากประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันจันทร์แล้วก็ทุกทีประชุมวันอังคารแต่เสาร์อาทิตย์เนี่ยท่านก็ไม่ค่อยได้พักเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็เดินทางตลอดแล้วก็วันจันทร์ประชุมครม.แล้วก็ช่วงสายๆหน่อยแต่ช่วงบ่ายก็ประชุม
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
กตร.กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านต่อศักดิ์สุขวิมลในเรื่องของบรรดาระดับนายพลทั้งหลายเสร็จแล้วท่านก็เดินทางไปเยือนที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็ไปประเทศซาอุดิอาระเบีย
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ประเด็นสำคัญในการไปเยือนที่ประเทศจีนในครั้งนี้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าได้รับการเชิญจากท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยนะครับเป็นการประชุมเวทีข้อริเริ่มของสายแถบและเส้นทางครั้งที่
ค่ะ
3 หรือที่เรียกภาษาอังกฤษว่า Belt and Road Forum for International Cooperation BRF เนี่ยซึ่งเป็นการประชุมครั้งที่
ค่ะ
3 มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งหมด 137 ประเทศน่าจะเป็นเช่นนั้นแต่ไม่มีสิงคโปร์ไม่มีมาเลเซียไม่มีเกาหลีใต้มาเลเซียผมไม่มั่นใจนะครับแต่ไม่มีเกาหลีใต้ไม่มีสิงคโปร์แน่นอนคือพูดง่ายๆหมายความว่ามันมีกลุ่มประเทศที่ฝักใฝ่กับประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นไปตามคำเชิญของท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของประเทศจีนและก็ตามคำเชิญของนายหลี่เฉียงท่านนายกรัฐมนตรีของประเทศจีน
อืม
ก็ถือว่าเป็นการที่สร้างความเชื่อมโยงทางเศรษฐกิจของไทยในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเรื่องดิจิทัลการพัฒนาอย่างยั่งยืนและก็มีการกำหนดพบกับผู้นำทางธุรกิจของประเทศจีนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหัวเว่ยก็ดีทางเสี่ยวมี่เนี่ยนะครับแล้วก็ทางเรื่องของนักลงทุนสร้างความเชื่อมั่นของประเทศจีนเนี่ยนะครับแล้วก็พบผู้นำหลากหลายประเทศนะครับแล้วก็ได้มีการร่วมรับประทานอาหารเย็นกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนอกเหนือจากได้มีข้อสนทนาพูดคุยกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงแล้วเนี่ยและได้มีการพบปะหารือในเชิงทวิภาคีแบบ
ค่ะ อืม
Four Eyes Meeting ก็คือ Four Eyes Meeting เนี่ยแบบเดียวต่อเดียวกับท่านประธานาธิบดีปูติน
อืมค่ะ
นะครับสนทนาพูดคุยกันแล้วก็บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียประเทศไทยเนี่ย125 ปีนะครับท่านก็เรียกว่ามีความมุ่งมั่นมากอยากจะสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นหน้าที่ท่านอยู่แล้วในฐานะที่เป็นผู้นำประเทศนะครับแล้วก็เป็นหน้าที่ของท่านดร.ปราณปรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในการที่จะต้องสร้างความสัมพันธ์นะครับที่ดีกับต่างประเทศเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเชิญชวนนักลงทุนชาวต่างชาตินะครับโดยเฉพาะยิ่งชาวจีนเนี่ยให้มาร่วมลงทุนในประเทศไทยและก็พบกับเลขาธิการสหประชาชาติเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ได้มีการพบกับท่านเจ้าเหลอจี้ประธานสภาประชาชนของประเทศจีนกระชับความสัมพันธ์หุ้นส่วนความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ทางการค้าการลงทุนเนี่ยให้มากมายยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จได้ดีมากทีเดียวท่านเดินทางไปวันที่
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
16 จะกลับวันที่ 21 นี่นะครับเพื่อเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนคณะมนตรีความร่วมมือของรัฐอ่าวอาหรับอาเซียน
ค่ะ
GCC Summit เป็นครั้งที่ 1 เลยเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับ
อื มค่ะ
ที่กรุงริยาดที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์อาเซียนและ GCC สมาชิกมีอย่างนี้ครับคุณยาตาครับ
ค่ะ
มีซาอุดิอาระเบียมีสหรัฐอาหรับมีเอมิเรตส์มีบาห์เรนมีกาตาร์มีคูเวตและโอมาน
อืม
แล้วก็จะมีการหารือในเรื่องของแนวทางในการส่งเสริมความร่วมมืออย่างเป็นรูปธรรมทั้งทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและโดยเฉพาะยิ่งความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองภูมิภาคทีนี้ประเด็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะสนทนากันเพราะว่ารัฐอาหรับเนี่ยมันมีสงครามในเรื่องของอิสราเอลกับปาเลสไตน์โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มฮามาสเนี่ยซึ่งก็อยู่ในฉนวนกาซานะครับแล้วก็ปาเลสไตน์เนี่ยก็เรียกว่ามันมีศึกสงครามกันอยู่ดังนั้นเนี่ยท่านก็ต้องเดินทางไปเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าทั้งซาอุดิอาระเบียเนี่ยซึ่งท่านอดีตนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ไปสร้างความสัมพันธ์ไว้ที่ดีมากๆกับซาอุดิอาระเบียหลังจากไม่ได้ติดต่อกันมายาวนานถึง35
ค่ะ
ปีนะครับทั้งนี้เนี่ยทั้งสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับไทยก็ดีมากทั้งบาห์เรนทั้งกาตาร์คูเวตโอมานเนี่ยก็ดีอยู่แล้วทีเนี้ยการไปร่วมประชุมในครั้งนี้ซึ่งเป็นครั้งที่หนึ่งไม่เคยมีการร่วมประชุมกันก่อนคือเขาแพ็กทีมกันระหว่างรัฐอาหรับเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการร่วมมือเป็นรูปธรรมคำว่ารูปธรรมเนี่ยก็คือว่าสามารถแตะต้องได้ในเชิงเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองภูมิภาคซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเนี่ยก็จะเน้นผลักดันความร่วมมืออาเซียนและไทย
อืมค่ะ ค่ะ อืม
สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการค้าการลงทุนเรื่องการท่องเที่ยวและในเรื่องของ
อืม ค่ะ
BCG ก็คือ Biotechnology เรื่องของ Green Economy ในเรื่องของกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนทั้งสองภูมิภาคพูดกันง่ายๆก็หมายความว่าการประชุมในครั้งนี้ทั้งประเทศจีนและก็ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ถือว่าไปสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นที่สุดแล้วก็ได้พบกับท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคือประเทศจีนไม่ต้องพูดถึงละถือว่าเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์ประเทศไทยยาวนานและก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่พี่เบิ้มนะครับที่เรียกว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศไทยยิ่งกับทางราชวงศ์ของประเทศไทยแล้วเนี่ยมีความแน่นแฟ้นมากกับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยท่านก็มีเรียกว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับประเทศจีนอย่างมากมายทีเดียวและไม่สำคัญที่สุดเท่ากับว่ามีการประชุมในเชิงทวิภาคีกับประธานาธิบดีปูตินและเชิญชวนนักลงทุนจากชาวจีนเนี่ยให้มาลงทุนประเทศไทยพบเลขาธิการสหประชาชาติไปสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและสร้างความเป็นกลางในเรื่องของคือไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และในขณะเดียวกันก็ไปที่กรุงริยาดที่ซาอุดิอาระเบียก็สร้างความเป็นกลางหลังจากที่เรียกว่าอาจจะพลาดในช่วงแรกที่ไปประณามในเรื่องของกลุ่มฮามาสในปาเลสไตน์เนี่ยแต่ก็เรียกว่าพลิกตัวทันแล้วว่างกันดีกว่านะฮะ
ค่ะ
เราไม่ได้ประณามเขาก็บอกว่าเรามีความเป็นกลาง
อืม
อย่างไรก็ตามการประชุมในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการประชุมในเชิงยุทธศาสตร์และก็ไม่สำคัญเท่ากับว่ามีภาคเอกชนร่วมคณะไปด้วยอาทิกลุ่มเครือ CP จะเห็นภาพที่ปรากฏก็คือมีท่านประธานเครือเจริญโภคภัณฑ์เนี่ยก็คือคุณสุภกิจเจรวนนท์นะครับแล้วก็มีคุณสนั่นอังอุบลกุลเนี่ยประธานหอการค้าไทยเนี่ยร่วมเดินทางไปด้วยภาคเอกชนเนี่ยนะครับเพื่อที่จะไปปรับปรุงกลไกความร่วมมือทางการค้าการลงทุนจากประเทศไทยนะครับพัฒนาร่วมมือในเรื่องของการค้าการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมระหว่างไทยกับจีนนะครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาเรื่องการค้าการลงทุนอย่างมากมายทีเดียวนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยเนี่ยเป็นการพัฒนานิคมอุตสาหกรรมไทยจีน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะยิ่งศึกษาความเป็นไปได้ในการจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษระหว่างไทยกับประเทศจีนที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยนะครับคุณยาตาครับ
อืม ค่ะ
เป็นการพัฒนาเรื่องความตกลงการค้าเสรีอาเซียนนะครับเป็นการตกลงขับเคลื่อนภายใต้กรอบความร่วมมือความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคหรือที่เรียกว่าอาเซบความตกลงการค้าเสรีการค้าอาเซียนกับจีนยกระดับร่วมมืออันนี้สำคัญมากล้านช้างแม่น้ำโขงและการเร่งผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูงระหว่างไทยลาวและจีนเพื่อเชื่อมโยงเรื่อง One Belt และ One Road เนี่ย และโครงสร้างเส้นทางสายไหมแห่งศตวรรษที่ 21 ของจีนเนี่ยซึ่งถือว่าดีมากๆเลยเนี่ยจะเห็นท่านประธานสุภกิจเจรวนนท์ CP จะเห็นคุณสนั่นอังอุบลกุลเนี่ยนั่งประกบอยู่ฝั่งไทยเลยนั่งติดกับมีท่านนายกเศรษฐาทวีสินท่านดร.ปราณปรีรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วก็ท่านสุภกิจเจรวนนท์เนี่ยนั่งประกบคู่เลยเพราะว่าเครือ CP เนี่ยได้เรียกว่าฝังรากลึกไว้ที่ประเทศจีนอย่างมากมายทีเดียวก็ถือว่าประสบความสำเร็จก็แล้วกันในครั้งนี้เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เอาล่ะมาคุยถึงเรื่องที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์
ค่ะ
จริงๆแล้วในปาเลสไตน์เนี่ยนะครับมีพื้นที่ซึ่งเล็กมากเนี่ยอยู่ติดฝั่งทะเล เมดิเตอร์เรเนียนเลยนะครับ
ค่ะ
ความยาวของรัฐอิสระปาเลสไตน์เนี่ยยาวเพียง 25 ไมล์และก็ลึกเพียง 5 ไมล์เท่านั้นเองซึ่งเรียกว่าโอ้โหมันน้อยมากๆเลยครับคุณยาตาครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีประชากรเพียง 2,300,000 กว่าคนเท่านั้นเอง
อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็มีฉนวนกาซาซึ่งที่เรียกว่าเวสต์แบงก์เนี่ยนะครับก็มันเป็นเวสต์แบงก์เพราะมันอยู่ฝั่งตะวันตกเนี่ยของ
ค่ะ อืม
รัฐอิสระปาเลสไตน์และมีกลุ่มฮามาสแล้วประกาศตัวเองแล้วว่ากลุ่มฮามาสเนี่ยเป็นกลุ่มก่อการร้ายเขาประกาศตัวชัดเจนเลยทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือว่าไอ้กลุ่มเนี่ยเขาก็บอกว่าต้องการให้ประเทศอิสราเอลเนี่ยปล่อยตัวนักโทษที่เป็นกลุ่มฮามาสเนี่ยประมาณน่าจะเกือบจะ4หรือ100หรือ500คนเนี่ยผมก็จำตัวเลขไม่แม่นแต่ไม่น่าจะเกิน500คนเนี่ยให้ปล่อยตัวซะนักโทษที่เป็นนักโทษที่อยู่ประเทศอิสราเอลเนี่ยและเขาก็จะเรียกว่าไม่ทำการบุกเนี่ยนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหตุผล
อืม ค่ะ ค่ะ
นอกเหนือจากเหตุผลที่เขาฮึ่มห้ามกันมาหลายปีแล้วระหว่าง
อืม
Christianity กับอิสลามเนี่ยแล้วมันก็ถอยหลังไปตามประวัติศาสตร์เนี่ยตั้งแต่สมัยสงครามครูเสดคงได้ยินกันเนี่ยนะฮะสงครามครูเสดมันเป็นสงครามสู้รบกันระหว่างศาสนาคริสต์กับศาสนาอิสลามเนี่ยมาหลายพันปีมาแล้วเนี่ยแต่มันก็เพิ่งสงบเงียบกันไปได้ประมาณสักเกือบจะ
ค่ะ
7-8 ปีเนี่ยแต่วันดีคืนดีเนี่ยเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มฮามาสที่ปาเลสไตน์เนี่ยที่ฉนวนกาซาเนี่ยก็เรียกว่าถล่มปาเลสไตน์แบบไม่ได้ตั้งตัวเลยซึ่งผมพูดสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3แล้วไม่ได้ตั้งตัวเลยเนี่ยก็สร้างความแค้นให้ชาวปาเลสไตน์ซึ่งมีประชากรไม่น่าจะเกิน10
อืม ค่ะ
ล้านคนเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ก็เรียกว่าถล่มกันตุ้มตามตุ้มตามเลยนะครับจนในที่สุดเนี่ยวันที่
ค่ะ
8 ตุลาคมเนี่ยชาวอิสราเอลเนี่ยซึ่งมีเรียกว่าอาวุธยุทโธปกรณ์ซึ่งเรียกว่าเขาแข็งแกร่งมากเลยโดยมีสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนุนหลังอยู่เนี่ยนะครับซึ่งปาเลสไตน์เนี่ยเขาก็เรียกว่าเป็นประเทศเล็กๆนิดเดียวเนี่ยถ้าดูในแผนที่โลกเนี่ยจะเป็นประเทศเล็กๆนิดเดียวเนี่ยแต่ถามว่าเขาแข็งแกร่งมากแล้วนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูครับคุณยาตาครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาประกาศแข็งกร้าวเลยที่เจอท่านรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเกนเนี่ยซึ่งไปพบและยืนคู่กันเนี่ยแถลงข่าวนายเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนี่ยประกาศชัดเจนบอกว่าจะกวาดล้างกลุ่มฮามาสเนี่ยให้มลายสิ้นไปจากพื้นผิวโลกให้หมดที่สุดเลยเนี่ยก็เป็นการแสดงความแค้นนะครับที่มาถล่มอิสราเอลเนี่ยแล้วก็ต้องการจะแลกตัวประกันเนี่ยโดยที่ว่าไม่ได้ให้ตั้งสติเลยเนี่ยชาวอิสราเอลเสียชีวิตไปประมาณน่าจะ300ถึง300กว่าชีวิตเลยเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นการสูญเสียชีวิตที่มากมายทีเดียวแต่ในขณะเดียวกันอิสราเอลก็ถล่มชาวปาเลสไตน์ไปน่าจะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
700-800 คนทีเดียวในวันที่8ที่9ตุลาคมแต่ประเด็นมันมีอย่างนี้ครับการสู้รบกันเนี่ยระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยนะครับมันทำให้อเมริกาเนี่ยก็เคลื่อนกองทัพเรือที่บรรทุกเครื่องบินเนี่ย2ลำมาประชิดที่ปาเลสไตน์แล้ว2ลำแล้วในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ประชิดแล้วและก็ส่งเครื่องบินรบเนี่ยมาประกบแล้วเนี่ยนะครับมาช่วยอิสราเอลในขณะเดียวกันเนี่ยรัสเซียกับจีนเนี่ยก็ยังยืนกอดอกอยู่ยังไม่ทำอะไร และในขณะเดียวกันอิหร่านเนี่ยก็พร้อมที่จะรบกับอิสราเอลพร้อมเท่านั้นเองเนี่ยนะครับเขาเตือนอิสราเอลละบอกว่าหากไม่หยุดถล่มฉนวนกาซาเนี่ยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยหากไม่หยุดถล่มเนี่ยสงครามภูมิภาคของตะวันออกกลางอาจจะขยายวงขึ้นมา
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะยิ่งอิหร่านเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ใหญ่มาก และก็มีทั้งในกลุ่มประเทศจอร์แดนซึ่งติดกับตรงนั้นแล้วก็ซีเรียซึ่งอยู่ตอนเหนือเนี่ยซึ่งเป็นกลุ่มรัฐอาหรับทั้งหมดเนี่ยอาจจะลามมาสู่สหรัฐอาหรับอิมิเรตส์และซาอุดิอาระเบียแต่ผมไม่เชื่อว่าใช้คำว่าไม่เชื่อว่าไม่ได้คาดการณ์ว่านะฮะผมไม่เชื่อว่าสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์กับซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะเข้ามา
ค่ะ
involve หรือพัวพันกับสงครามในครั้งนี้แต่อิหร่านเนี่ยค่อนข้างที่จะเคืองอเมริกาอยู่แล้วค่อนข้างที่จะเคืองประเทศอิสราเอลอยู่แล้วอิรักก็เช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเกิดสงครามอัฟกานิสถานคงจำกันได้เมื่อหลายปีก่อนเนี่ยนะครับมันเคืองอเมริกาอยู่แล้วล่ะแล้วก็รู้ว่าอิสราเอลเนี่ยเป็นพันธมิตรเป็นเหมือนกับอีกหนึ่งรัฐละของประเทศอเมริกาล่ะ
อืม ค่ะ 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 อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยวันนี้ก็เริ่มมีการเจรจาโดยรัฐมนตรีต่างประเทศแอนโทนีบลิงเกนเนี่ยก็ได้ไปเยือนอิสราเอลเรียบร้อยแล้วแล้วก็เดินทางไปที่เอเชียแล้วก็จะเดินทางกลับไปที่นั่นเพื่อจะต้อนรับประธานาธิบดีโจไบเดนเห็นบอกว่าจะเยือนอิสราเอลภายใน 2-3 วันนี้ล่ะนะครับทีนี้ประเด็นสำคัญมันมีอย่างนี้ครับการสูญเสียชีวิตของชาวอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์เนี่ยโอปาเลสไตน์นี่ถูกถล่มถ้าดูจากในจอโทรทัศน์เนี่ยนะครับจากโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรียกว่าพื้นที่ใน25
ค่ะ ค่ะ
ไมล์ความยาวลึก5 ไมล์เนี่ยตรงตึกทั้งหมดเนี่ยมันอยู่อย่างแออัดยัดเยียดมากเนี่ยมันถล่มกันทั้งหมดเลยแล้วประชากรก็หนีออกมาทางอียิปต์เนี่ยนะครับออกไปทางซีเรียกันเนี่ยนะครับแล้วก็หนีตรงหนีตายกันมาอย่างมากมายทีเดียว ประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับวันนี้สหประชาชาติก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับและชาวอาหรับก็เข้าไปช่วยเหลือคนไทยวันนี้เสียชีวิตเนี่ยจากตัวเลขเดิม
อืม ค่ะ
25 26 27 ตัวเลขล่าสุดเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว30 รายจับตัวประกันไป17
อืม
คนวันที่เราออกอากาศเนี่ยอาจจะเพิ่มเป็น31 32 รายก็เป็นได้
ค่ะ
ตัวประกันอาจจะเพิ่มเป็น17 18 คนก็เป็นได้และต้องการที่จะเดินทางกลับเพราะมีคนไทยที่ทำงานที่ดูภาคการเกษตรเนี่ย 30,000 กว่าชีวิต
อืม
นะครับและก็ภาคการเกษตรเนี่ยอยู่ในแนวตะเข็บที่ปาเลสไตน์เนี่ยประมาณ
ค่ะ
5,000 กว่าคนอยู่แนวตะเข็บห่างจากตรงนั้นเนี่ยนะครับคุณยาตาครับ
ค่ะ
ห่างจากนั้นประมาณไม่เกิน30หรือ50 เมตรเท่านั้นเองซึ่งเป็นแนวสู้รบกันระหว่างทหารอิสราเอลกับทหารปาเลสไตน์เนี่ยซึ่งเรียกว่าอยู่ภาคการเกษตรซึ่งประเทศอิสราเอลเนี่ยเขาเชี่ยวชาญมากด้านการเกษตรเนี่ยนะครับแล้วก็ต้องการแรงงานคนไทยมาก
ค่ะ
ทีนี้คนไทยเนี่ย 30,000 กว่าชีวิตเนี่ย 5,000 กว่าคนอยู่แนวตะเข็บปาเลสไตน์เนี่ยไม่ต้องการเดินทางกลับมาเมืองไทย100 คนเพราะว่าก็ไปเปิดร้านเอาหงร้านอาหารอยู่ที่นู่นเรียบร้อยแล้วในขณะเดียวกันอาจจะแต่งกายกับชาวอิสราเอลซึ่งหน้าตาก็เหมือนคนผิวขาวคนอเมริกันเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ของอังกฤษเนี่ยแหละ
ค่ะ
ถามว่าสงครามในครั้งนี้เนี่ยอันนี้เป็นการวิเคราะห์ความสัมพันธ์การเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าสงครามนี้
ค่ะ
ไม่น่าจะยืดเยื้อไปมากกว่านี้ไม่น่าจะเกิน 2-3 เดือนต่อจากนี้ไปถ้าถอยหลังกลับไปเนี่ยตั้งแต่อดีตประธานาธิบดีคาร์เตอร์อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันนะครับอดีตประธานาธิบดีเรแกนเนี่ยก็ได้มีการเจรจากันนายยัสเซอร์อาราฟัตคงจำกันได้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
นายอันวาซาดัตแห่งประเทศอียิปต์เนี่ยก็เสียชีวิตกันไปหมดแล้วล่ะมีการเจรจาสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยก็มีการยุติสงครามกันและมีการเจรจาในเชิงสันติภาพทีเนี้ยในครั้งนี้เนี่ยมันก็เกิดโดยเรียกว่ามันก็เกิดความแค้นกันมาในการจับตัวประกันเนี่ย มันก็ก่อให้เกิดสงครามมันจะขยายวงมากมายแบบนี้ไหมนะครับอิหร่านก็ฮืบห้ามแล้วนะครับแล้วก็ทั้งซีเรียก็ไม่ค่อยพอใจอิสราเอลอยู่แล้วนะครับจอร์แดนไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่ผมห่วงอิหร่าน
ค่ะ
แล้วก็อิรักแล้วก็ซีเรียที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยพอใจดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าสงครามวันนี้เนี่ยไม่น่าจะขยายวงไปมากกว่านี้เพราะว่าอเมริกาเนี่ยพร้อมทั้งประเทศอังกฤษก็ดีและสหประชาชาติเนี่ยก็เข้ามาเรียกว่าเข้ามา
อืม ค่ะ
ท้าวมารีวราชแล้วล่ะเพื่อต้องการที่จะเจรจาส่วนจีนกับรัสเซียเนี่ยเขาก็สนับสนุนรัฐอิสระปาเลสไตน์อยู่แล้วเนี่ยมันเป็นขั้วอำนาจของโลกที่แบ่งเป็นสองฝักสองฝ่ายแต่ที่สำคัญที่สุดคือนอกเหนือจากภูมิรัฐศาสตร์ในตรงนั้นแล้วเนี่ยนอกเหนือจากสงครามยูเครนเนี่ยมันยังฮึ่มห้ามกันอยู่ยังมีการ ยังสู้รบกันอยู่เนี่ย แล้วมาสงครามอิสราเอลกับปาเลสไตน์มันยังมีการสู้รบกันอยู่เนี่ย
อืม
ในเชิงภูมิเศรษฐศาสตร์โอ้โหมันวันที่8เนี่ยพอวันที่เปิดตลาดหุ้นเนี่ยมันร่วงลงไปที่เมืองไทยเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ร่วงลงไป23เกือบ24จุดทั้งตลาดเซี่ยงไฮ้ตลาดคอสปีมาเลเซียเกาหลีใต้ตลาดญี่ปุ่นเนี่ยมันร่วงกันลงไปเนี่ยเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นเนี่ยมันร่วงลงไป200กว่าจุดเลยเนี่ยนะฮะ
อืมเยอะมากเลยค่ะ
ทีเนี้ยโอเคมันเพิ่งจะมาดีขึ้นสัก
ค่ะ
2-3 วันนี้เองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ราคาน้ำมันเนี่ยมันขึ้นไปประมาณแตะเกือบจะ 5% แล้วนะครับวันนี้ยังโชคดีอิสราเอลเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมันมากมายสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าก็ถือว่าเอาละมันก็หวังว่าคงจะไม่ขยายวงไปมากกว่านี้แล้วก็คงไม่เป็นสงครามภูมิภาคนะครับเพราะว่าวันนี้เรามันมีอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่สายมูสักเท่าไหร่เป็นคนงมงายเรื่องไสยศาสตร์นะครับบังเอิญพระราหูเพิ่งย้ายมาเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเอาละดวงบ้านดวงเมืองดวงโลกอาจจะดีขึ้นก็หวังให้เป็นเช่นนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ <chuckles>
ทีนี้ประเด็นสำคัญมีอย่างนี้ครับก็คือว่าเอาละก็ขอให้คนไทยเนี่ยทำบุญเยอะๆก็แล้วกันนะครับแล้วก็จะพยายามวางตัวให้กลาง
ค่ะ อืม
นะฮะอย่าไปประนองประนามใครใดๆทั้งสิ้นประเทศเราเป็นประเทศเล็กๆนะครับไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายซึ่งการที่ท่านนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็วันนี้ก็ดูมีทั้งฝั่ง ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเงินดิจิทัล 10,000 บาทที่ท่านเห็นด้วยท่านก็ยังยืนกรานอยู่แล้วก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการตั้งคณะกรรมการซึ่งอนุกรรมการประชุมไปแล้ววันที่
อืม
12 ตุลาคมวันที่ 24 ตุลาคมก็จะมีการประชุมคณะกรรมการเนี่ยก็ต้องมีการอธิบายชี้แจงให้กับพี่น้องประชาชนแต่วันนี้จะเห็นโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะมาถล่มโจมตีว่ามันไม่ใช่เป็นเงินมันเป็นเงินกาโม่นะมันไม่ใช่เป็นเงินสดต่างๆคงต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในการให้ประชาชนมีความเข้าใจมากนี้มันแล้วก็ไม่ได้เป็นการเรียกว่าทุจริตในเชิงนโยบายอะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับจะต้องมีความชี้แจงให้มีความเข้าใจอันนี้ผมถือว่าก็เป็นเรื่องที่ฮอตมากๆในเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเอาละทำบุญเยอะๆก็แล้วกันนะครับผมเป็นคนที่ทำบุญเยอะมากนะครับเพิ่งปล่อยเต่าปล่อยปลาปล่อยนกแล้วก็ทำบุญช่วยเหลือคนยากคนจนโดยตลอดและในขณะเดียวกันเทศกาลกินเจช่วงนี้นะครับเห็นบอกเงินสะพัดเนี่ย
อืม ค่ะ
40,000 กว่าล้านบาทนะครับก็ผมเคยทานเจ9วัน
ค่ะ
แล้วก็มาทานเจเพียง5วันแต่ตอนนี้ทานเจเพียง3วันเพราะอายุ70แล้วเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าแต่เป็นคนที่อยู่กับข้อมูลยังสอนหนังสือหนังหาเมื่อกี้ร่วมประชุมกับทางราชภัฏสวนสุนันทานะครับเพิ่งเริ่มประชุมทำงานทุกวันเลยคุณยาตานะฮะ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ทั้งคุณสิทธิชัยก็รู้ดีคุณทุกท่านทั้งรายการกองทัพบกกองทัพไทยกรมประชาสัมพันธ์นะฮะสอนหนังสือหนังหาอยู่หลากหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยังอยู่กับข้อมูลยังอยู่กับ knowledge information ความรู้ต่างๆแล้ววันนี้ก็มาช่วยลูกชายในเรื่องของปัญญาประดิษฐ์เรื่อง
ค่ะ
Big Data อะไรต่างๆก็ยังต้องอยู่กับจมอยู่กับข้อมูลต่างๆมากมายอย่างนี้เลยครับคุณยาตาครับ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็ความเชื่อถ้าเขาเชื่อเราก็คือไม่ได้ผิดนะคะคือก็ไม่ได้มีอะไรผิดแต่ว่าอย่ามากเกินไปนะคะส่วนของอิสราเอลอย่างที่บอกค่ะก็กลัวอยู่ว่าถ้า2-3เดือนก็จะไปถึงปีใหม่ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับ
อืมไปถึงปีใหม่ตอนนั้น
ก็ผมคิดว่ามันไม่น่าจะขยายวงไปมากกว่านี้นะครับเพราะคงจะมีบรรดาเรียกว่าถ้ามันขยายวงไปมากกว่านี้เนี่ยมันจะเป็นสงครามในภูมิภาคและตะวันออกกลางเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตน้ำมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งที่ เรามีรถไฟฟ้าแล้วเนี่ยแต่ก็ยังต้องอาศัยคาร์บอน ที่เป็นน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซลอยู่ก็คงจะต้องเรียกว่ามีการเจรจากันในสหประชาชาติแล้วก็สมาชิกสภาความมั่นคงแห่งสหประชาชาติซึ่งมีจีนเป็นสมาชิกอยู่ด้วยในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็
อืม ค่ะ
ในที่สุดแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าจะต้องมายุติกันที่บนโต๊ะของการเจรจากันครับคุณยาตาครับ
อืม อืมค่ะวกกลับมานิดหนึ่งค่ะอาจารย์คะเราโปรยไปเมื่อต้นรายการมีเรื่องน้ำท่วมด้วยน้ำท่วมในประเทศไทยสถานการณ์ยังไงคะอาจารย์คะ
น้ำท่วมขณะนี้เนี่ยเมื่อเดือนเมษายนทำเขื่อนต่างๆเนี่ยผมขอพูดเหมารวมกันแล้วกันเนี่ยนะครับโดยเหมารวมเนี่ย
ค่ะ
ตามเขื่อนต่างๆเนี่ยมีเขื่อนน้ำเพียงประมาณ 4,000 ลูกบาศก์เมตรแต่ในขณะนี้เนี่ยนะครับฝนตกแทบจะทุกวันและมีพายุหลายลูกที่เข้ามาเนี่ยน้ำเขื่อนต่างๆเนี่ยล้นขึ้นมาประมาณ 9,000 ลูกบาศก์เมตรแล้วมันเกือบจะล้นเขื่อนแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องรีบปล่อยทั้งเขื่อนเจ้าพระยาเขื่อนภูมิพลเขื่อน
อืม ค่ะ
สิริกิติ์ต่างๆทั้งภาคอีสานและภาคเหนือนะครับก็เรียกว่า
ค่ะ
ได้โปรดระวังน้ำท่วมกันแล้วกันนะครับในเดือนปลายตุลาคมแล้วก็เดือนพฤศจิกายนต้องระวังน้ำท่วมให้มากๆกันก็แล้วกันเนี่ยนะครับแต่เรียกว่าเอาละเวลาฝนตกทีไรผมก็เห็นน้ำก็ท่วมในกรุงถนนกรุงเทพมหานครอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าชัชชาติเนี่ยท่านก็ต้องเรียกว่าออกตรวจตราหน่อยกันแล้วกันนะครับในเรื่องของการระบายน้ำนะฮะก็ต้องระมัดระวังกันแต่บังเอิญกรุงเทพมหานครเป็นที่ลุ่ม
อืม
นะฮะแล้วประเทศไทยเนี่ยในส่วนภาคกลางนี่ก็เป็นที่ลุ่มแล้วก็แผ่นดินก็ทรุดลงมา
ค่ะ
มากพอสมควรนะก็ต้องระมัดระวังกันครับในเรื่องของแล้งซ้ำซากท่วมซ้ำซากเป็นอย่างนี้มาทุกปีผมได้ยินมาหลายสิบปีแล้วครับคุณยาตาครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างทางที่ดีเรารู้ตัวเองอยู่แล้วก็ป้องกันเอาไว้ก่อนนั่นเองถูกต้องไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ฟังค่อนข้างที่จะครบถ้วนเรียกว่าทั่วโลกแล้วก็จะครอบคลุมถึงประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะก็
แม้กระทั่งปัญหาในบ้านเราเราก็ต้องหากระสอบทรายเอามากั้นมาหนุนกันก็แล้วกันนะครับเอาถึงในครัวเรือนบ้านเราเลยนะจากรอบโลกมาถึงในครัวเรือนบ้านเราครับผม
ใช่ๆ ใช่ค่ะอาจารย์คะค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณค่ะศาสตราจารย์ดร.ชัยยายิ้มวิไลนะคะนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒินะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราเป็นประจำในวันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเพื่อสังคมไทยที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันในวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วค่ะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ